เสียงโห่กึกก้องในไวท์ฮาร์ทเลนพร้อมป้ายคนทรยศ นี่ไม่ใช่แค่การย้ายทีม แต่มันคือรอยแผลของสเปอร์สที่ไม่มีวันลบ โซล แคมป์เบลล์ เด็กปั้นจากอะคาเดมี่ที่โตมากับตราไก่ตั้งแต่ 13 ตอนยังเป็นแค่กองหลังที่เล่นพลาดบ่อย สโมสรก็ยังให้โอกาส ส่งลงสนามครั้งแล้วครั้งเล่า จนวันหนึ่งเขากลายเป็นหัวใจในแนวรับ และได้เป็นกัปตันตอนอายุแค่ 22 เขาคือคนที่แฟนบอลหวังจะสร้างตำนานร่วมกัน แต่ในปี 2001 ตอนอายุ 26 ปี เขาหมดสัญญาและเลือกจะไม่ต่อ แม้สเปอร์สเสนอค่าเหนื่อยสูงสุดในพรีเมียร์ลีก ทุกคนคาดว่าเขาคงเลือกย้ายไปต่างแดน อินเตอร์ บาร์ซ่า มาดริด พร้อมทุ่มเงินให้มากกว่าเดิม 2 เท่า แต่วันที่ 3 กรกฎาคม 2001 ข่าวช็อกทั้งวงการ ไม่มีข่าวหลุด ไม่มีข่าวลือ เขาปรากฏตัวในเสื้ออาร์เซนอล ทีมคู่อริที่ไม่มีใครคิดถึง เขาไม่ได้เลือกเงินหรือเมืองใหม่ แต่ข้ามฟากมาหาคู่แค้นตลอดกาล เวนเกอร์บอกเขาเพียงว่า อย่าปล่อยให้ความเกลียดชังเป็นตัวกำหนดทางเลือกของนาย ให้ฟุตบอลเป็นคำตอบสุดท้าย เขาเลือกฟุตบอลและได้แชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัย เป็นหนึ่งในทีม Invincibles เข้าชิง UCL และติดทีมชาติอังกฤษ แต่ทั้งหมดนั้นต้องแลกกับคำว่าจูดาส เขาถูกลบชื่อจากประวัติศาสตร์สโมสร ไม่มีคำขอบคุณ ไม่มีคำอำลา เขาได้ทุกอย่างในสนาม แต่ต้องแลกกับบางสิ่งที่ไม่มีวันได้คืน